สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะขอมาแบ่งปัน ประสบการณ์ดีๆนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์บ้างกับหลายๆคนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวนี่ก็คือ น่าจะเกิดขึ้นกับหลายๆคนเลยค่ะ ปัญหานะคะที่เกิดขึ้นก็คือ เกิดขึ้นเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ ไม่ได้เก็บรูปไว้นะคะ แต่ว่าอยากจะมาแบ่งปัน ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวเองเป็นคนผมยาวนะคะ เป็นคน เป็นคนผมยาว แต่ว่าผมสั้นผมยาวมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ เอ่อ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ซึ่งตั้งแต่เกิดมาในชีวิตไม่เคยเป็นรังแคเลยนะคะ ก็ เกิดมีรังแคเกิดขึ้นนะคะ คือถ้าใส่เสื้อสีดำนี่ก็คือแบบ อืม เต็ม เต็มเลยนะคะ หน้าแบบ หน้าอาย หน้ารังเกียจมากนะคะ แต่ก็คือ เอ่อ แล้วทีนี้หนัง หนัง หนังศีรษะเนี่ยค่ะ หนังหัวเรานี่แหละ ก็จะแบบลอกนะคะ ลอก ลอกดึงออกมาเป็น เป็นแผ่นๆเลยนะคะ แต่ว่ารูปที่ใช้แปะไว้ เอ่อ หน้าคลิปอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเรานะคะ เพราะว่า เอ่อ นี่มันคือ คือเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้เก็บภาพ ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรไว้เลยนะคะ มีแต่ มีแต่ความ ความ ความอยากให้มันหาย ก็ไปซื้อ เอ่อ ยาสระผมตามสโตร์ทั่วไปนะคะ มาซื้อหลาย ซื้อมาหลายยี่ห้อมาก ก็คือเปลี่ยนแล้วก็ไม่หาย แล้วก็ไม่หาย แม้กระทั่งใช้ของ เอ่อ แชมพูเด็กก็ไม่หายนะคะ ก็เลยคุณสามีบอกไปหาหมอไหม บอกยังไม่ไป เดี๋ยวขอเข้าไปดูใน เอ่อ กลุ่มคนไทยก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนจะอยู่แคลิฟอร์เนีย ซึ่งแคลิฟอร์เนียก็คืออากาศหน้าหนาวนี่ก็ไม่ได้หนาวมากนะคะ แต่ถ้าอากาศเย็นๆเนี่ยก็จะ คือ เอ่อ อากาศเย็นๆ หนาวนี่ก็คือเริ่มเป็นนะนะคะ แต่ตรงนี้คือย้ายมาอยู่ตรงนี้คือหนาวกว่า ตัวตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะคะ เพราะว่าใช้แล้วคือหายขาดไปนะคะ เอ่อ ตอนนั้นก็เลยเข้าไปในกลุ่มคนไทยนะคะ เข้าไปในกลุ่มของคนไทยหาข้อมูลดูว่าใครเจอปัญหาอะไรแบบนี้บ้าง ก็เลยไปเจอ เอ่อ พี่คนหนึ่งเขาโพสต์ไว้นะคะ เขาบอกว่าเขาใช้แชมพูอันนี้นะ เออ แล้วเขาหาย อะไรเงี้ยเราก็ดู เฮ้ย มันแชมพูม้านี่ว่าจะใช้ยังไง แต่ก็ด้วยความที่ว่าเปลี่ยนมาหลายอย่างแล้วไม่หาย คือเป็นรังแคนี่มันน่าอายนะคะ มันน่าอายแล้วก็อยากหาย มันไม่ใช่ปัญหา มันจะว่าใหญ่ไหม มันก็ปัญหาใหญ่นะ มันก็น่าอายเสียบุคลิกนะคะ แล้วทีนี้ก็ ไปหาซื้อนะคะ คือที่ ที่อเมริกาเขาจะมีขายอยู่ทั่ว อยู่สโตร์ทั่วไปนะคะ ก็ราคาไม่แพงนะคะ ซื้อมาทั้ง ยาสระผมแล้วก็ครีมนวดนะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ดูแล้วก็เรื่องราคานะคะ เดี๋ยวแปะ ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ซื้อในเมืองไทยก็มีขายนะคะ แต่ราคาอาจจะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าที่อเมริกามันก็อีกราคาหนึ่งเขาเอาไปขายที่เมืองไทยก็อีกราคาหนึ่งแต่ว่าใช้ได้ผลจริงๆนะคะ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย แต่แค่อยากมาแชร์ประสบการณ์ เพราะว่า น่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ บางทีเราเห็นใครที่เขาเป็นรังแคเขามีหนังแผ่นแผ่นบางๆออกมาจากผมเขาติดตามอะไรเงี้ย เราจะไม่กล้าบอกเขานะคะ เพราะว่า เกรงใจเดี๋ยวเสียมารยาทเดี๋ยวเขาอายอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าใครเจอคลิปวิดีโอนี้ก็บอกต่อเพื่อนแชร์ให้ได้ด้วยนะคะ แชร์ด้วยก็ดีนะคะ เออใช้ได้ผลจริงๆ ในเอ่อ เราดูใน Amazon ตอนนี้นะคะ เขาก็เคลมว่ามีกลิ่น มีสำหรับผมทำสีได้เอ่อสำหรับทำสีด้วยนะคะ แต่สำหรับตัวเราใช้แบบ original นะคะ คืออ่าแชมพูอ่า Mane N' Tail เนี่ยเขาจะใช้ได้สองสำหรับม้าก็ใช้นะคะสำหรับคนก็ใช้แต่ใช้คนละแบบเขาจะมีเขียนไว้ ข้างหลังกล่องนะข้างหลังขวดนะคะสำหรับตัวเรา ใช้แบบยาสระผมปกติเลยนะคะ ก็คือใช้ยาสระผมใช้ครีมนวดปกติประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะหายนะคะ เขาจะบอกว่ามันเป็นกลิ่นแอปแอปเปิลนะนะคะ ทุกวันนี้นะคะ แต่ที่เราใช้เมื่อก่อน เราคิดว่ามันไม่มีกลิ่นนะอ่าเป็นสูตร original นะคะ แล้วพอใช้หายก็กลับไปใช้แชมพูปกติทั่วไป เพราะว่ามันจะกลิ่นมันจะหอมกว่านะคะ ก็คืออันนี้ก็คือแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ใช้นะคะเขาสำหรับเอ่อ ตอนนี้นะคะที่ที่ดูไว้ให้ก็คือที่เมืองไทยเขาจะมีขายออนไลน์นะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันไป ก็คือราคาสูงกว่าที่นี่นั่นแหละค่ะ แต่ก็คือ ใช้ได้ใช้ดีนะคะ ก็ เอามาใช้ดูนะคะ บอกต่อเพื่อนๆด้วยก็ได้นะคะ คือเอ่อ เมื่อก่อนน่ะที่ใช้ก็จะลงไว้ในลงไว้ใน Facebook นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนยังไม่ได้ทำ YouTube นะคะ ลงไว้ใน Facebook เพื่อนที่อยู่เอ่อเท็กซัสนะคะเขาก็จะถามเฮ้ย ใช้ได้ผลจริงเหรอยายนาซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยใช้ได้ไปเอามาใช้เลย เพราะว่านางก็คือผมยาวนะคะ เอ่อบางคนที่เขาเอ่อ เอ่อ คลอดลูกแม่ลูกอ่อนอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือผมเขาจะร่วงเขาจะอะไรนี่ใช้ได้นะคะ คิดว่านะ ก็น่าจะใช้ได้แล้วก็สำหรับการใช้ของแต่ละคนเอ่อผลลัพธ์ของแต่ละคนนะคะ เอออาจจะกลับมาใหม่หรือไม่กลับมาใหม่อันนี้ไม่รู้นะคะ แต่สำหรับตัวเราเองใช้แล้วไม่เคยกลับมาใหม่เลยนะคะ ก็ทุกวันนี้ก็คือใช้ยาสระผมทั่วไปปกติ ไม่รู้บอกไปหรือยังเมื่อก่อนที่ไปซื้อมา เปลี่ยนยี่ห้อนะยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แม้กระทั่งยาสระผมเด็กก็ไม่หายนะคะ ก็เลย มาดูตัวนี้ก็คือหายจริงก็เลยเออนึกอยากเออเอามาแชร์ดีกว่าเผื่อเผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครที่เออมีปัญหานะคะ แต่คนมีปัญหาก็อยากหายจริงๆนะคะเออ Head and and Shoulder อะไรอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าคืออันนี้ อันนี้ก็คือหายไม่ต้องไปหาหมอให้แพงๆเลยนะคะ ไม่ไม่กี่ ก็คือ แล้วแต่ใช้นะคะ จะซื้อแบบ ก็แนะนำให้ซื้อแบบเอ่อขวดเล็กก่อนก็ได้ค่ะ ขวดเล็กก็น่าจะหายนะคะ เพราะว่าอย่างเราใช้ก็คือหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สระกี่ครั้งอะตีสักสองอาทิตย์ซะถ้าจำไม่ผิดนะคะ หายแน่นอนนะคะ แล้วก็ เออถ้ากลับมาใหม่ก็ใช้ใหม่นะคะ ไม่ได้เปลืองอะไรนะคะ เดี๋ยวเขียนไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะแชร์สิ่งที่ประสบการณ์จริงจากตัวเอง ถ้าไม่เจอกับตัวมันก็มาพูดไม่ได้จริงๆนะคะ ใช้ดีจริง หายจริงเป็นประโยชน์จริง แล้วก็ ใครอยู่เมืองไทยเขาก็เป็นรังแคกันเยอะแยะนะคะ แต่ว่าตัวเราไม่เคยเป็น แต่พอมาอยู่เมืองหนาวนะคะ มันจะเป็นอะไรที่อยู่เมืองไทยเราไม่เคยเป็น มันก็จะเกิดขึ้นมา แล้วก็จะหาทางวิธีรักษาด้วยวิธีธรรมชาติก่อน รักษาด้วยตัวเองก่อน แล้วก็ถ้าไม่หายจริงๆ ก็ค่อยไปหาหมอนะคะ แต่ว่า สำหรับตัวเรานี่ไม่ค่อยอยากไปหาหมอเท่าไหร่ จะหาวิธีดูแลตัวเองก่อนแบบธรรมชาติ แล้วก็ เอ่อ อยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เอามาแชร์ให้ให้ให้ได้รู้กันนะคะ แล้วก็สำหรับเอ่อวิธี ดูแลขอแนะนำอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เวลาเราสระผมแล้วนะคะสระผมแชมพูอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือเป่าให้แห้งนะคะ ก็ไม่อยากที่จะให้เป่าโดยใช้เอ่อร้อนๆนะคะ จะเป่าเย็นเป่าอุ่นๆนี่ก็ดีนะคะ ให้ให้แห้งไว้นะคะ ให้แห้งไว้เขาจะได้ไม่ชื้น เขาจะได้เชื้อราหรือว่าอะไรต่างๆ จะได้ไม่เกิดขึ้นมานะคะ นี่คือน่าใครๆก็น่าจะรู้แหละค่ะ แต่นี่คือแบบ แถมนิดนึงนะคะ ว่าตัวเองทำยังไง แล้วก็ ยาสระผมของเขาก็จะเคลมว่า เอ่อช่วยทำให้รากผม เอ่อแข็งแรง ผมร่วงเกิดขึ้นใหม่ได้ง่าย ผมเงางาม ยาวไวนะคะ ก็ อันนี้ไม่รู้นะคะ ประเด็นคือ ป้องกันรังแคนะคะ รังแค รังแคนี่แหละค่ะ แล้วก็แผ่นบางๆที่หลุดออกมาเนี่ยค่ะ แล้วก็อย่างถ้า ก็แนะนำอีกนิดนึงนะคะ ใครอยากให้ผมยาวเร็วนะคะ เอ่อ น้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวนี่คือ ใช้นะคะ ขยำขยำแบบนี้ค่ะ หรือว่าเมื่อก่อนเราดัดผมนะคะ ก็คือใช้น้ำมันเอ่อ ใช้เอ่อ อะไรนะ ใช้ baby oil baby oil นิดนึงนะคะ หยดสองหยดนะคะ ใส่น้ำนิดนึง หยดสองหยดก็ ลูบๆนี้นะคะ baby oil นะคะ หรือว่าน้ำมันมะพร้าว อันนี้ช่วยให้ผมยาวเร็ว แล้วก็ มีน้ำหนักมากเลยนะคะ อันนี้คือจากเรื่องจริงนะคะ คือผมยาวเยอะมาก เวลาไปร้านเสริมสวยนี่ ช่างเขาจะบ่นผมหนานะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ยังไง หรือว่ามีคำถามอะไรนะคะ อยากให้แชร์อะไร เขียนไว้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ